สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า และอัปเดตพายุค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยนะคะ ฝากทุกคนค่ะ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฝนฟ้าวันนี้ค่ะ ฝนเพิ่มขึ้นเป็น หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เน้นภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคอีสานล่าง และภาคใต้ค่ะ ก็เนื่องมาจากคลื่นกระแสลมตะวันออก ได้พัดพาเอากลุ่มฝนมาจากทางทิศตะวันออกค่ะ ไปไหนมาไหนพกร่มด้วยค่ะ วันนี้ฝนตกแช่ตกนานได้ด้วยค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาได้เตือนว่าในเดือนกันยายนนี้ค่ะ จะมีฝนตกชุกมากสุดนะคะ และอาจมีพายุอากาศทั่วไปในวันนี้ค่ะ ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคตะวันออกค่ะ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อนที่พัดปกคลุมนะคะ พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อยู่บริเวณจังหวัดสระบุรี พระนครศรีอยุธยา ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม สมุทรปราการ นนทบุรี กรุงเทพมหานคร และปทุมธานีค่ะ ภาคตะวันออก บริเวณจังหวัด นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ อยู่บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี ขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนักที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะนี้ไว้ด้วยค่ะ และตอนนี้ค่ะเรามาฟังพยากรณ์อากาศล่วงหน้ากันค่ะ ตั้งแต่วันนี้นะคะ ถึงวันที่สองกันยายนค่ะ ยังมีฝนและก็มีฝนตกหนักบางพื้นที่ค่ะ ก็เนื่องมาจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อนที่พัดปกคลุมนะคะ และก็มีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดแทรกเข้ามาปกคลุมภาคอีสานตอนล่าง ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ และในช่วงวันที่สามถึงเจ็ดกันยายนค่ะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย มีกำลังแรงขึ้นค่ะ ทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีฝนเพิ่มขึ้น และก็มีฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้เฝ้าระวังนะคะ อันตรายค่ะ จากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้นะคะ ตอนนี้เรามาอัปเดตเส้นทางพายุบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะ ขณะนี้นะคะมีพายุโซนร้อนลูกที่ สิบเอ็ด ชื่อหินหนามหน่อค่ะ ความหมายก็คือห่านป่านะคะ ตั้งชื่อโดยสปป.ลาวค่ะ พายุลูกนี้ยังอยู่ห่างไกลจากประเทศไทยนะคะ และก็ยังไม่มีผลกระทบต่อบ้านเราในขณะนี้ค่ะ แต่มีแนวโน้มเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตก ขอให้ทุกคนติดตามเป็นระยะระยะค่ะ นุ้ยจะมาอัปเดตให้อีกครั้งค่ะ จบพยากรณ์อากาศและพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ